โอ้ยกำลังสวยเลยค่ะ โอ้ยดูสิ โอ้โห กำลังสวยเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่แวะผ่านมาแล้วก็มาเจอคลิปของเหมียวนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ ให้กำลังใจนะคะ วันนี้เลิกงานแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะมาแวะที่ ป่าใกล้ๆบ้านนะคะ จะมาดูเห็ดค่ะ ก็ไปลุ้นกันเลยค่ะว่าจะได้เห็ดหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มีเห็ดให้ท่านผู้ชมดูก็ถือซะว่า มาชมบรรยากาศธรรมชาติในป่าของประเทศสวีเดนนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ค่ะก่อนเข้าป่านะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนอกจากจะเป็นรองเท้าบูทแล้วก็คือนี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆผ้าคลุมหัวนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้แมลง บินเข้ามาจับผมเรานะคะ มันจะมีแมลงวันชนิดหนึ่งที่ พอจับปุ๊บเขาก็จะสลัด ปีกทิ้งแล้วก็เขาก็จะไต่เข้าไปในผมของเรานะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเตรียมความพร้อมค่ะ ก็คือรวบผมขึ้นไปก่อนนะคะ แมลงที่นี่ อันตรายไหมก็ บางชนิดก็อันตรายนะคะ โอเค โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวนะคะ นี่ คลุมหัวเข้าไปหน่อย อย่างนี้เนาะ นี่ ก็จะมี ก็เหน็บไว้ มุมนิดนึงนะคะ นี่ก็จะใส่หมวกคลุมอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ตรงนี้ก็เป็นที่ สำหรับปิ้งย่างได้นะคะ เดินเร็วไม่ได้ค่ะ ต้องค่อยๆเดินไปเนาะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ อู้ข้างบนก็มีนกให้ชมด้วยนะคะ เขามากินอะไรกันเนาะ ปกติแล้วเห็ดก็จะเกิดอยู่ ข้างทางด้วยนะคะ แต่ว่าปีนี้ป่าแห้งมากค่ะ ฝนก็ตกเยอะอยู่นะ แต่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่า ป่าเขาแห้งมานานเนาะ พอฝนตกเขาก็ ดูซับอุ๊ยโอ้ยตกใจหมดเลยเธอกินอะไรเนี่ย อุ๊ย มีใครเอาอะไรมาทิ้งอย่างนี้อ่ะ อ๋อ มันมี คนเอาซากสัตว์มาทิ้งข้างในนะคะ นกก็เลยวนเวียนอยู่บริเวณนี้ โอเค แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ตามทาง ไม่รีบร้อนนะคะ เพราะว่า เดินเร็วไม่ได้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเดินในป่านะคะ เราก็ต้องคอยฟังเสียง ด้วยว่ามี เสียงสัตว์ใหญ่อยู่ใกล้บริเวณที่เราเดินหรือเปล่านะคะ นี่ อากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเดิน ตามทางไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่เดินเร็วนะคะ ต่อให้ ป่านี้เหมือนจะชินก็ตามนะคะ เพราะว่า เราต้องฟังเสียง ไม่ใช่เฉพาะเสียงลมนะคะ อาจจะเป็นเสียงสัตว์ใหญ่ที่เขาเดินนะคะ อยู่ใกล้ๆบริเวณเรา เราต้องระมัดระวังเพราะบางทีนะคะ อาจจะเป็นหมูป่าหรือว่า ตัวมูส แบบวิ่งออกมาอย่างกระทันหันอย่างนี้ก็มีนะคะ หรือว่าเป็นกวางอย่างนี้นะคะ อันตรายอยู่นะคะ ต่อให้จะเป็นป่าที่เราชินก็ตามเนาะ เราก็ต้อง เดินอย่างระมัดระวังค่ะ เหมือนจะพาไปดูต้นสน สวยไหมคะ โอ้ย ใบเขียวๆ บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่ที่นายพรานเขาชอบมาล่าสัตว์นะคะ ล่าหมูป่า ล่ากวางอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นเส้นทางที่นักเดินป่าสามารถใช้ในการเดินป่าชมธรรมชาติได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูเลยค่ะ ป่าแห้งจังเลย อย่างนี้ก็เรียกว่ารอยหมูป่านะคะ เหม็นมากเลย เหมือนมีอะไรตายอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ เหม็นสาบมาก รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ กลิ่นมันเหม็นมากเลย มีตัวอะไรตายอยู่แถวนี้แน่นอน อ้าว เจอเห็ด โอ้ยกำลังสวยเลยค่ะ โอ้ย ดูสิ โอ้โห กำลังสวยเลย เราต้องหาอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุ้ย โอ้โห ยุงค่ะ ยุง ตัวเบ้อเริ่มเลย ไม่ได้ฉีดสเปรย์กันยุงด้วยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เก็บแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปปัดเอาที่บ้านนะคะ นี่ อุ๊ย หัวขาด ก็ถมไว้ด้วย เผื่อเขาจะเกิดอีก นี่ค่ะ ก็จะไปป่านั่นดีเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปทางซ้ายดีกว่า โอ้โห แมงวันป่าเยอะมาก อย่าลืมฉีดสเปรย์ด้วย ป่าแห้งมากเลย ถ้าป่าชุ่มนี่เห็ดนะคะ คงจะเกิดเยอะค่ะ เพราะบริเวณแถวนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือ ป่าเห็ดเหลืองนะคะ ต้นมอสแห้ง สงสัยวันนี้คงได้แค่นี้ อุ้ย มีอยู่แต่ว่าเพิ่งเกิด นี่ไง ป่าแห้งมากเลยค่ะ ได้เห็ดแค่นี้เองประมาณ10ดอกนะคะ แห้งมากๆเลย อยากให้ฝนตกลงมามากๆเลยค่ะเนี่ย อุ้ยเจออยู่นิดนึง นี่ไง เดี๋ยวพาเก็บค่ะ นี่ค่ะ ดอกเล็กดอกน้อยแต่ก็โอเค นี่ค่ะ นี่ นี่ด้วยนะคะ เราก็เอาเฉพาะดอกที่มันโตเนาะ ประมาณนี้กำลังแซ่บค่ะ มีอีกไหมอ่ะ ไม่มี ยังไงหนอ อ๋อ นี่ไง ดูสิคะนี่ นี่ค่ะ ทันไหมเอ่ย โอ้ อุ๊ย คอหัก แต่ก็โอเคค่ะ อีกดอกหนึ่ง หญ้าตรงนี้ชุ่มมากๆเลยค่ะ ตอนนี้จะ อุ้ย ได้ตัวทากมาด้วย อือหือ นี่ โอเค สวยงามนะคะ ก็คงต้องเลือกเอาดอกที่เขาพอกินก่อนนะคะ ดอกเล็กๆคงทิ้งไว้ให้เขาโตเนาะ ดูสิคะ อย่างนี้ เล็กเกินไปค่ะ มีอีกไหม มีอีกหรือเปล่า แต่ป่าก็คือแห้งสุดๆเลยค่ะ อ๋อ นี่ อุ้ย เพิ่งเกิด ดูสิคะ เพิ่งเกิดค่ะ อุ้ย มีคนเพิ่งเก็บไป เนี่ย โห รอยเขาเอาดอกใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ย อุ้ย เรามาทีหลังเขา เสียดายจังเลย เดี๋ยวค่อยๆเดินดูก็ได้ หนูเองก็ตาถั่วอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะมองเห็นเห็ดง่ายๆเหมือนกันนะคะ ก็เก็บเท่าที่ทำได้นี่แหละเนาะ ป่าแห้งมาก แห้งมากๆเลย ถ้าฝนตกใส่หนักๆติดต่อกันสัก 3 วันคงจะดีค่ะ แบบว่าตกทั้งวันทั้งคืนสัก 3 วันต่อกันนะคะ เห็ดก็คงจะขึ้นดีอะค่ะ เพราะว่าป่าแห้งมาก เราเดินอยู่บนกระเบื้องนะคะ เราก็ต้องทำเสียงหน่อยเนาะเผื่อมี กวางมีอะไรอยู่แถวนี้เขาจะได้แบบ ไม่วิ่งออกมาชนเรา เขาจะได้ไม่รู้สึกว่าเขาโดน ลุกล้ำอาณาเขตนะคะ ปลอดภัยสำหรับตัวเราด้วย โอ้ย ป่านี้เคยเก็บ แห้งจัดค่ะ ไม่มีเห็ดให้เก็บหรอกค่ะ มีไม่กี่ดอก เราคงต้อง เดินออกไปดีกว่า ป่าแห้งเสียเหลือเกิน โอ้โห แมงวันป่าเยอะมาก เดี๋ยวเราลองดูป่าด้านนี้นะคะ มีไหมเอ่ย อุ้ยมี แต่ดอกเล็กค่ะ เพิ่งจะเกิด เนี่ยค่ะ นี่ ดอกเล็กมาก นู่นตรงนู้นด้วยค่ะ นู่นด้วย โอ้โห ดอกเขาเล็กมากเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เล็กมากๆเลย อุ้ยอันนี้เห็ดอะไรอ่ะ อุ้ยไม่รู้เห็ดพิษแน่เลย นี่ได้ค่ะ ประมาณนี้ได้ ถือว่ากำลังสวยนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย โอเคเลยเนี่ย นี่ค่ะ อุ้ย ทัก โอ้ยดูสิคะ ดอกนี้ใหญ่สุดแล้ว สวยงาม นี่ นี่ค่ะ อุ้ยมีท่ากินนิดนึง ก็กินได้ เป็นอาหารได้ มีไหม อย่างนี้ก็ได้อยู่นะเนี่ย นี่กำลังแซ่บนะคะ เด้อ อันหนึ่งก็พอ นี่ค่ะ โอ้โห ดวงดีจังเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย นี่นะคะ นี่ด้วยหนึ่งอัน เห็ดช่วงนี้กำลังอร่อยนะคะ แล้วก็เป็นราคาด้วยค่ะ อุ๊ย โอ้โห ดูสิคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้ยินเสียงคนมันก็เลยหยุดนะคะ เพราะบางทีมันเสียงสัตว์มาเราต้องระมัดระวัง อุ้ย ตกใจหมดเลย